สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าครับกับช่องคนรักวัวควายครับ ผมก็อยู่กับฮ้อยขวัญนี่แหละครับคอกควายอารดาซำสูงเขานี่แหละครับพี่น้องครับ เอาเพื่อไปกันเสียเวลามันนี่คำก่อนเนาะ เอาสวัสดีครับแม่ห้อยครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาไม่อยากตัวมันนี่ห้อย
มื้อนี้เหลือ แม่ลูก กับแม่พึ่งผสม
โอ้เหลือแม่ลูกกับแม่เพิ่งผสมตัวอื่นไปเบิดแล้ว
สองรายการ
ตัวอื่นไปเบิดแล้วเนาะ
นานมาหลายหอยขายใกล้เบิดแล้ว
<laughs> โอ้ยไปทำภารกิจครอบครัวอยู่ครับ
<laughs>
<laughs> ทำภารกิจครอบครัวเอาแม่นี่
เอา
แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับเป็นแม่ลูก
สูงเท่าไหร่นะห้อยนี่
สูง139บวกลบ
สูง 139บวกลบ
ครับ
เนาะครับเนาะ139บวกลบ
ปวดลูกเพิ่น
ลูกเพิ่น ตัวผู้ตัวแม่ห้อย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะได้จากเดือนแล้วครับนี่เบิ่ง
3 เดือน
3 เดือนแล้วเนาะ
ครับ ยกมงคลได้พอเพิ่น
นี่เพิ่นว่ายกมงคลไหมครับมันนี่
ครับยกมงคล
เอ้าโอ้ย่างไปลูกเพิ่นนี่ครับลูกเพิ่นเด้อครับเด้อประมาณ3 เดือนนะครับเด้อเอาพี่น้องเพิ่นว่าลูกหยกมงคล เอิ้นจังไดเอิ้นแง่ๆติเอิ้นจุ๊บๆสิมาบ่เนาะเอา
อยากเอิ้นมากในก็เอิ้นรวดเจ้า
<laughs> เอาประมาณจากลูกครับนี่
ลูกแรกครับนั่น
ลูกแรกเนาะ
ครับ
เอาผมเบิ่งหน้าเบิ่งตาเนี่ยนะ
ลูกแรก
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเนี่ยนะครับ
หน้าตา
ให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาเนี่ยนี่ครับแม่นี่เนาะครับเนาะลูกแรกเพิ่นเนาะ
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรกตัวผู้เจ้าหยกมงคลเนาะเพิ่นว่าเนาะ ว่าจังไดมีใบหลอดบ่ครับ
มี เอา ก็มีครับ
ใบหลอดมีเนาะ
นี่บ่มีสิว่าติ
ตีใบหลอดมีเนาะห้อยเนาะ
เจ้าก็ได้
โอ้ใบหลอดมีเนาะครับ มีใบหลอดเนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดเด้อพี่น้องครับแม่ผมลูกเป็นย่างพุ่นๆนะครับเนาะ นี่เบิ่ง
เล็บก็สวยเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บ
เรียบสวยดีครับ
เบิ่งเล็บนี่ครับ นี่
โอ้ครับเนาะ บางทีข้อมูลก็บ่ชัดเจนเพราะว่าผู้ไทยของธรรมาเนาะ ผู้ไทยธรรมาบ่ได้เตรียมกันให้ได้ถามกันนี่
<laughs> นี่นอนน้ำเลยบัดนี้
พูดล่ะ
ปวด
หัวธรรมาเด้อพี่น้องเด้อผมมาฮอดกับมาถ่ายเลยนะครับเนาะบ่ทันได้บางทีก็บ่ได้สอบถามข้อมูลเพิ่นละเอียดนะครับ นี่ครับลูกเพิ่นนะครับโอ้ลงไปบ่อยได้พี่น้องเลยเพิ่นอยู่ในน้ำนะครับ ลูกหยกมงคลมีใบไม่หลอดนะครับเนาะ นะครับ
มานี่ เนี่ย
นี่
เห็นแม่นแล้วเห็นลูกมาแล้วเอาแม่
เบิ่งแม่แล้วเนาะ นี่ครับแม่เพิ่น
ครับเนี่ยลูกเพิ่นหิดนุ่มเพิ่นอยาก อันจักหน่อยเด้อครับเนี่ย
นี่ครับแม่เพิ่นเนาะ
ที่ว่า มันคือบ่อ้วนห้อยควันมันสิว่าจังซี่แหละครับ
โอ้
เพิ่นมีลูกเนาะ
เพิ่นมีลูกนี
ลูกดูดน่มครับ
มาแล้วลูกเพิ่นเนาะครับนี่
แม่น
ลูกเพิ่นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อตัวผู้นะครับ
แข้งขาเก่งเนี่ยลูก
ลูกตัวผู้นะครับ เจ้าหยกมงคลนะครับไอ้ทับเจ้าหยกมงคลไอ้ลูกของเจ้าหยกมงคลเนาะ
ครับ
ลูกของเจ้าหยกมงคลนะครับประมาณ3 เดือนเด้อครับเด้อนะครับ นี่ครับ แม่เพิ่นเนาะครับเนาะ สูง139บวกลบเนาะห้อยเนาะ
39บวกลบ
สูง139บวกลบนะพี่น้องครับนี่แม่เพิ่นนะครับ นี่ครับหางยาวๆนะครับเนาะ หางยาวนะครับ นี่หางเพิ่นกับประมาณนี่นะครับหางเลยเข่าได้พี่น้องเด้อหางเลยเข่าถือว่า
นี่นะครับ ไว้รูปแรกก็ซ้ำนี่ละ
นะครับเนาะนี่สวยเนาะครับ
ครับ
ผิวสวยเนาะครับเนาะผิวสวยนะครับ
ไปเรื่อง
เอาราคาได้ไหมนี่
87คะแนน
87,000เนาะ
ครับ
80,000นะครับ87,000นะครับเนาะ
ต่อได้คือเก่าละ
ต่อรองได้คือเก่านะครับสโลแกนเพิ่นคือต่อรองได้คือเก่า
ต่อไปได้อย่าซื้อ
นะครับ ต่อรองได้ต่อบ่ได้อย่าซื้อเครื่องของแท้ต้องต่อรองได้เนาะครับ
คันต่อไปได้เป็นตัวปลอม
สโลแกนเพิ่นเนาะ <laughs> ระวังของลอกเลียนแบบบ่หรือจังได
ต่อไปได้ตัวปลอม ครับเนี่ยเอา
นี่ครับแม่เพิ่น เอายืนให้สวยๆเด้อนี่เอาหน้า เอาลูกหลานยืนให้สวยๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้ชมนะครับเนาะเล็บสวยเนาะครับเนาะ
สวยครับ
แข้งขาดีคือเก่าในห้อยเนาะแข้งขาดีรับประกันตำหนิเนาะครับ
ขาดี ครับ
รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างเด้อพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ถ้ามีตำหนิก็คือไปแก้มาให้เลยไปแก้ขึ้นมาเนาะครับ
แกขึ้นมาคือเขา
ไปแก้ขึ้นมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
ยังอยู่ตรงนี้ลูก
แม่ลูก นี่ครับ ลูกเพิ่นสวยเด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นสวยนะครับเพศผู้นะครับ ลูกของเจ้าหยกมงคลนะครับพี่น้องครับ
139บวกลบ
สูง139เด้อแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับลูกเพิ่นนะครับ
87 คะแนน
87,000นะครับแม่นี่นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับแม่ลูกนะครับเนาะแม่ลูกนี่ว่าที่ว่าพี่น้องถามหาหลายท่านหลายคนนะครับที่คอมเมนต์ว่าเอ้าแม่ลูกหาเกือบหาแม่ลูกให้แน่นะครับเนาะนี่ก็หาแม่ลูกให้แล้วนะครับ
ว่าสิได้มา
<laughs> ว่าสิได้มาเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกนะครับหายากคักนะครับเอา
เอา
แม่ต่อไปนะครับเนาะ แม่ต่อไปนะครับแม่นี่สูงเท่าไหร่นะแม่นี่
แม่นี่สูง131บวกลบ
131บวกลบเนาะในหอยเนาะ
ครับ
มีลูกเลือกตัวครับประมาณนี้ครับ นี่หน้าตา
สองตัว
ประมาณ2ตัวเนาะในหอยเนาะ
เบิ้งตามเขาว่าตัวนี้มันแบบบ่มีข้อมูล
ครับ
ครับเนี่ยเขาก็เบิ้งเขาเอา
เบิ่งตามเขาเบิ่งตามเขาเนาะพี่น้องเนาะประมาณ 2ตัวมาแล้วเนาะ
ครับ ครับเนี่ย ครับ
นี่ครับเบิ่งเขาเบิ่ง
ลูกที่หนึ่งไว้สองตัว
ครับเอามาเบิ่งตามเขาเอาเนาะเอา
เพิ่นว่าดิ
เพิ่นว่าเนาะ <laughs> เพิ่นว่าได้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ
<laughs> เอา
เอาตาเพิ่น ตาเตรียมอยู่
ตาแต้ม
นะครับตาเตรียมเนาะครับ
จำอยู่
นี่ตาเพิ่นก็เตรียมอยู่นั่นสวยอยู่เนาะครับเนาะ
ครับเนี่ย เขาเพิ่น จีว่า มันคือเขาเงาเถอะห้อยควร มันเฒ่าหรอจีว่าบ่เฒ่าเด้อครับ
บ่ได้เฒ่าเนาะบางเที่ยเพิ่นเป็นน้ำสายพันธุ์เพิ่นเนาะแน่ห้อยเนาะ
ครับ แม่นครับเป็นน้ำนอมแนวเพิ่น
เป็นน้ำสายพันธุ์เพิ่นเนาะครับ
คือคนนี่ละมีผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้เตี้ยผู้ดำผู้ขาวคือกัน
ผมขอให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นจะได้ตัดสินใจเนาะครับ
ครับบักข้าวเพิ่นว่ะ
พี่น้องสิได้เบิ่งตัดสินใจเด้อนี่ครับ
งัว
โอ้โหพาวใหญ่ นี่แข้งขาเล็บเพิ่นเนาะครับ มื้อนี้นี่ครับเบิ่งละเอียดละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแม่นี่อ้างครับอยากออกไปทั้งอ้างทั้งเลึก
สายอ่าง
ครับ
นะครับสายอ่างเนาะครับ
ไปทั้งอ้างทั้งเลึก เนี่ย
นี่ครับถ่ายเพิ่นเนาะครับพี่น้องครับ สารภาพเป็นจังไดห้อยนี่ท้องหรือว่าจังไดเนาะถือว่าจังไดท้องว่าง
เพิ่งผสมเลยครับ
เพิ่งผสม
ผสมมังหันนี่ละ
โอ้ผสมเนาะครับเพิ่นขึ้น
คือพอดี หมอมาตรวจท้องนะ
ครับ
ครับเพิ่นก็ว่า ขึ้นพอดีพะนะ ก็เลยผสมเก่าเจริญไว้
ตรวจท้อง ใส่เก่าเจริญเนาะ
ครับใส่เก่าเจริญไว้ให้
ใส่เก่าเจริญไม่ให้นะครับเพิ่งผสมนะครับเนาะ
ครับ เพิ่งผสมมันนี่ก็
เพิ่งผสมนะครับ
ติดบ่ติดก็เฮาไปรุ่นเอา
ให้พี่น้องไปรุ่นเอาเนาะ
ครับคันบ่ติดก็ผสมไหม
นะครับเนาะ ครับผม
ครับ
กับพี่น้องไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องครับเราผสมให้แล้วนะครับเนาะ
ผสมให้แล้วละบ่ต้อง
ใส่เก่าเจริญให้เลยเนาะ
ไปจับสัตว์บัดนี้เฮาไปจับสัตว์เฮาก็ตามใบเพิ่นตามใบหมอเขียนให้เลยบัดนี้
ครับ
มันสิง่ายครับ มันสิง่ายต่อการสังเกตเฮา หมอเพิ่นสิเขียนบอกอยู่ดอก
ให้สังเกตในใบนั่นเนาะ
ครับสังเกตในใบเลย ปลากระหอดครบกำหนดมือหมอบอกว่าจับสัตว์เฮาก็สังเกตเบิ่งบัดนี้
ครับ
ครับว่าเพิ่นสิขึ้นบ่
ครับ โอ้
ครับว่าขึ้นก็รุ่นไปอีกรอบนึงก็นับไปอีก20มื้อ
นับอีก20 มื้อเนาะ
ครับก็เป็นรอบที่2
ครับครับ อันนี้ก็เป็นการนับเนาะ
ครับ
นับอันรอบเพิ่นเนาะ
วิธีการนับ
นับรอบเพิ่นเนาะครับ นี่
เนี่ย
สายอ่างเนาะสายอ่างเนาะครับสายอ่างอ่างใหญ่ๆนะพี่น้องเด้อ
สายอ่าง
นะครับใส่เก่าเจริญใส่ของแท้เลยเนาะ
อ่าง ใส่ของแท้ไว้
ใส่ของแท้เลยนะครับ
เอา เนี่ย
นี่หางเพิ่นกันยาวที่พี่น้องนี่ นะครับ หางเพิ่นกันยาวนะครับตรงไปเข้านะครับ
โอ้ ขึ้นลึกขึ้นล่าม เป็นขึ้นลึกๆครับ
นี่ได้สายเลือกสายนั่นเนาะ
เนี่ย เอาเนี่ย
สายเลือกสายอ่างเพิ่นนะครับ
แม่น บางคนก็มักแบบนี้
นะครับ
ครับ
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะแบบทรงจังซี่เนาะ
ครับ ตัวบ่สูงก็ได้ดอกฮ้อยขวัญแต่ให้เพิ่นนั่งอ้างลึกๆครับบาง
บางคนก็มักเนาะครับเนาะบางคนก็มักอ่าง
ครับผู้คนเพิ่นก็มักมาจังซี่นะ เนี่ย
โอ้มักอ่างก็เลือกเนาะครับเนาะแบบนี้ก็สายอ่างสายเลือกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเรียกเอา
ครับ เพราะว่าเขาเจ้าว่ามันทรงลูกดีปะ
อันอ่างเนี่ย
อันอ่างๆลึกๆครับกับข้าวใหญ่ๆ
เผาใหญ่ๆเนาะ
ครับ
นี่
มันทรงลูก เพิ่นว่าอีกเด้นี่ก็ได้
เพิ่นก็ว่าเนาะ <laughs> เพิ่นว่าเด้อพี่น้องครับผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า
ผู้เฒ่าพาว่า ผู้เฒ่าพาว่าหรอกครับเจ้าฮ้อยขวัญเจ้าเคยหูจักหลายอันในแนวแท้ว่าครับกับมันกับผู้เฒ่า ผู้เพิ่นเกิดก่อนกับพาว่าเนาะเฮาก็ครับเฮาก็ว่าคือเพิ่นไป
เพิ่นพาว่านะครับ ครับ
ครับนะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อมักแบบนี้มักสายอ่างนะครับ อ่างใหญ่ๆลึกๆเนาะครับนี่เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับผสมให้แล้วเรียบร้อยเนาะครับ
สมให้แล้ว
ไปรุ่นว่าเนาะครับติดบ่ติดกับรุ่นเอาเด้อพี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับ
ครับติดบ่ติดก็ไปรุ่นเอา ครับ แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งว่าผสมแล้วไว้แล้วมันก็ดีต่อการจับสัตว์ครั้งต่อไปถ้ามันสิบ่ติดเฮาก็
เอา
สังเกตง่าย
ครับครับ
ครับ
ก็เบิ่งตามมือตามหยังที่เบิ่งหมอเขียนให้เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเอาราคาได้ไหมนี่
ราคาติ
ครับ
67 คะแนน ครับ
67,000นะครับ67,000นะครับเนาะ 67,000 บาทเนาะครับแม่นี่ต่อรองได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะโทรมาต่อรองสอบถามเบิ่งบ่แม่นว่าเปิดราคาแล้วก็โอ้ก็แพงแถบบ่โทรมาถามเนาะ
ต่อได้คือเก่า ต่อได้คือเก่า ครับ
บางทีโทรมาถามบางก่อนนะครับ
โทรถามก่อนครับบางทีว่าเอ้า คือแพงแท้แพงแล้วบ่ถามเด้
แม่นบางทีครับ
ครับ
พี่น้องเพิ่น
ผู้คนเพิ่นมักเพิ่นโทรมา ลดได้อีกบ่ฮ้อยขวัญ ลดได้อยู่ครับ
ต่อรองได้พี่น้อง ต่อรองได้คือเก่าเนาะครับ ต่อรองได้คือเก่า สายาเพิ่นเนาะครับเนาะ สายาเพิ่น
ต่อได้อย่าซื้อสายา
นี่เบิ่งนม
สโลแกน
เบิ่งถ่าย เบิ่งนมเบิ่งหยังเนาะครับเนาะ นมเพิ่นก็ด้วยสวยอยู่ โอ้ย ลิ้นกะพันกันก็ได้บุ ย่านแต่คนย่านเว้าก็ได้บุ
นั่น เอ้า ซั่นแล้ว ค่ำแล้วพุ้น ตะเวน
ค่ำแล้ว ตะเวน
ไล่แล้ว เจ้ามาค่ำหลาย
มาค่ำเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ โอ้ย ไปหลายอย่างหลายแนว
คันมามื้ออื่นเบิด เจ้าบ่ได้ถ่ายซ้ำ
เวียกหลาย ค่าถ่ายทรายเขานี่บ่ได้ถ่ายจ้อย
ไปถ่ายจ้อย
ขายเบิดก่อน ขายเบิดก่อนเนาะครับ
เอ้ย ถ่ายจ้อย
พี่น้องเบิ่งนะครับ เอา มีหยังฝากบ่ครับน้าฮ้อยบัดนี้
ก็ฝากขอบคุณนี่ FC ครับ ก็คลิปที่แล้วก็เบิดแล้วละ
ครับ
ครับ ก็มาแต่ไกลอยู่ทางสกลนคร กะ
ครับ
แม่เขาคาราบาว
ครับ
ยาวๆ กะ
ไปแล้ว
ใช่กะ นครพนม
ไปแล้วเนาะครับ
ครับ
โอ้ พี่น้องมันก็มักเนาะ เป็นซั่นเนาะ สาย
นครพนมไปสองตัว ก็ขึ้นรถไปพร้อมกันมื้อนั้น ครับ
เอาไปแล้วนะครับพี่น้อง
ขอบคุณเพิ่น
โอ้ ใหญ่ๆ เนาะครับ
ครับ เพิ่นก็ได้ของดีอยู่ดอก
ครับ ครับ
ครับ
ผสมให้เพิ่นพร้อมเนาะตัวนั้นเนาะ
ก็ตัวหนึ่งผสมไว้ ก็ตัวหนึ่งก็ติดท้องไปช้างอุดร คนถามหลายหลายเด้
ช้างอุดรนั่นน่ะ
ที่ผสมช้างอุดรไว้อะ
ครับ
ที่ติดท้อง
พี่น้องมักเนาะ พี่น้องก็มักอยู่เนาะ ช้างอุดรเนาะ
ครับ มัก
สูงใหญ่ สูงยาว
นะครับ เพราะว่ามันติดมัดจำเนาะ มันก็ติดมัดจำเพิ่นแล้ว มันก็ว่าเพิ่นบ่ได้ต่อจังซี่นะ ก็
ครับ ครับ
ให้สิทธิ์ผู้
ผู้เพิ่นโทรมาก่อน
ผู้โทรมาก่อน ครับ
ผู้เพิ่นโทรมาก่อนเนาะ ครับ ครับ เอาตัวต่อไป เออ แม่นครับ เบิ่งตัวต่อไปเนาะ
เอา เพิ่นคือมัก เพิ่นคือมักตัวนี้นำกันหลายตัว หลายแท้อยู่ก็ว่าอยู่
มักทรงนี้ติ มัก พี่น้องมักทรงนี้
ถึงอีกอย่างหนึ่งมันก็ติดท้องแล้วครับ มันก็ง่าย
ครับ
บ่ได้ไปนั่นอีกสินะ ก็มักอีกครับ มักหลายอีหลีตัวนั้น
คนมักหลายเนาะ ครับ พี่น้องมักหลาย
พี่น้องโทรมาหลายอีหลี
โอ้ พี่น้องให้ความสนใจหลายเนาะ
สนใจหลายอีหลี ก็ขอบคุณเพิ่น
นะครับ
ก็ที่ให้ความสนใจนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเบิ่งติดตามไปเรื่อยๆ ช่องคนรักวัวควาย
นะครับ ติดตามเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ครับ สิหางามๆ ใหญ่ๆ ถูกๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ
ถืกบ่ถืกก็พิจารณาเอา ก็ต่อได้คือเก่า คันคิดว่ามันแพงก็ต่อ
ครับ ให้เราติดตาม
ก็ต่อเบิ่งใส่เงินเจ้าของนั่นล่ะ ก็เรียกก็ตัวเจ้าของมัก มันจังเลี้ยงบ่เปิด
ครับ เอา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้เนาะ น้องฮ้อยเนาะ
ครับ เอาส่ำนี้ก่อน มื้อนี้ค่ำแล้ว
ครับ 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 ขอบคุณครับน้าฮ้อยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ